เราก็ไปด้วยกันนะลูกนะ ถือซะว่าทำความคุ้นเคยกับฝ่ายเรา หวังว่าเธอคงไม่ใจคับแคบนะ
อือ เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เป็นหยังเนาะ
<laughs> อ่า ล่ะเอาใส่ ยับไปอีก เออ
ตาเขาให้เลย
มื้อนี้ เป็นช่วงสงกรานต์เนาะถึงวันที่14แล้ว ว่าสิ แต่มื้อวานก็บ่ว่างเนาะมื้อนี้ก็บ่เป็นหยังดอก เป็นช่วงสงกรานต์มื้อนี้ ลูกหลานก็สิมาขอศีลขอพร ให้อยู่เย็นเป็นสุข ลุงใหญ่เจ้าว่าเนี่ย
จับ
เจ้าผู้ใหญ่ก็หมู่นะ
ขันดอกไม้
อืม
พร เออต่อครับ
ปีมาเรียน
ของแม่ทั้งสอง เป็นเขา คือน้ำละ ที่เปิดปาก ของ
ปรารถนาได้ก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ทั้งหลายทั้งปวงขอให้ได้
อยู่เย็นเป็นสุขให้มีผู้ฮักผู้หอม เขามากองให้ได้ว่า
คิดตั้งใจให้มีความสุขความสบายในแก่
ในตัวเจ้าของมีแต่แนวใหม่ๆเข้ามา
ปกปักรักษา
ทั้งหลานนี่ล่ะ
คุณพระธรรมพระสงฆ์
หาเงินหาทองก็ราบรื่น การงานก็ได้
สาธุ
ฮะเอา
คนเงิน คนนั่นล่ะ เป็นสุขขึ้นมานั่นล่ะ ต่อก็ได้
กินไปแล้ว
เออน้ำปีน้ำเดือนถูกต้องเลยนะ พ่อแม่ให้ชุ่มให้เย็นให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเด้อ เป็นลมโพลมไทรให้ลูกให้หลานต่อไป
ที่ดีมีแห้งแข็งแรงฮอด120 ปีคือว่าพุ่นเด้อ
เว้าหลายๆนะ
ให้ลูกให้เต้ากินคือเก่า
เอาฟื้น
แปลฟื้นก็ดีเนาะ
จังว่าเพิ่นผิดฟื้นมื้อเช้าป้าเอายังได้คือได้ฟื้นหลายแต่ซั่น
เอาตั้ง
พร้อม
อย่าเศร้าขาหนีบเด้อ
เฮ้ย
ถ้าเบิ่งน้องปลา
เอาซาบ่เนี่ยจะกินจะเสียเด้อโอ้ยห้องตายบ่คืน ห้องอีปลาก็บ่ได้ยิน พ่อใหญ่ก็ห้องแม่ก็ห้อง
เอาก้อนไม้ไปไว้พร้อมยามบ่มีเวลาไปดึกดึกเอาบ่มีเวลาไปก็ดึกไม้ใส่ประตู
เออ
มีการมีงานทำก็สำเร็จลุล่วงไป ด้วยดี
ใหญ่
คนหักคน
ใหญ่
สามเทื่อละ
ไปใส่ล่ะ ไปเข้าไป
อืม
เออเป็นเออ
คือเฮ็ดหน่อยครับ
ผู้หักผู้หอม
นี่เด้อผู้นี้เด้อตัวนี้
ให้ขึ้นให้ขึ้น ผู้บ่ได้มาก
ผู้หักผู้หอมบ่ได้ก็มีผู้ถือเสีย จะไม่เป็นมีสารคนดี
มาแม่ลุง
ลงแล้ว
โอ้
รับพร
เอาละพรหน่อย เดี๋ยวได้
รับพรเด้อบัดนี้ พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑ ฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เห็นได้บ่
เอาก็แล้วท่านว่า
เขาสิบ่ถ่ายรูปหมู่เด้อ
ไทยก็ไทย
เอาไว้เงินให้ร้อยเด้
เอาบัดนี้ จัดฉากถ่ายรูปหมู่
ไปนี่ซะก่อน
ทางพุ่นกล้วย
ใส่
เข้าไปพุ่นอีก ไปเทนเข้าไปพุ่นให้มันอยู่ได้ระดับแนวเดียวกัน เป็นจั่งใด
เจอแล้วเหรอ
เป็นจั่งใดเห็นหมดบ่นี่ แต่ว่าก็ต้องไปอยู่ทางพุ่นเนาะ
เจ้าสิได้เข้าเด้อ